สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่จะมาดู มีแต่ไอ้โต้งอะทุกคน นี่ ไอ้โต้งคอยพ่อค่ะเพราะพ่อไปตัดหญ้า ให้กับน้องวัว ไอ้พี่ไก่ทั้งหลายก็เลยต้องคอยชะแงมองอยู่อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าออกมาไม่ได้ค่ะทุกคน เอ้า เขาก็ออกมาทางนี้ได้นี่นา เอ้ย ลุงกั้นหมดเลยเหรอ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่คือไก่ของพ่อใหญ่ริน นี่ค่ะพอเจอคนแปลกหน้าก็หนีหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขากลัวค่ะ เขากลัวเราจะจับต้มค่ะทุกคน นั่น หนีเข้าหมดเลยเห็นไหมคะ <laughs> โดนขังค่ะ เพราะว่าเขาออกมาแล้วเขาไอ้วุ่นวายกับยายวิค่ะทุกคน ยายวิไม่ชอบไก่ค่ะทุกคน ก็เลยสั่งให้คุณสามีของไอ้เขากั้นไว้ห้ามไก่ออกมาเพ่นพ่านค่ะทุกคน เพราะว่ามันชอบไปจิกดอกไม้ของไอ้ยายวิค่ะ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรเราสร้างบ้านแล้วก็ไม่มีใครอยู่ แล้ววิ่งมาอยู่กับรวมกันอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีทั้งวัวด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ ไก่ของเราก็ไม่มีใครจับเอาไปแกงนะคะ ก็รอแต่ว่าไอ้พ่อใหญ่ลินหรือว่าพี่เขยของพี่ Wanapa นี่แหละ แกก็จะขายเป็นชุดๆเลยค่ะทุกคน เหลือแต่ไอ้โต้งไว้เนาะ เพราะว่าไอ้โต้งนี่เมื่อก่อนแกเปิดไอ้ฟาร์มไก่ชนตรงนี้ค่ะทุกคน แกคงจะขายอุปกรณ์ไก่ชนของแกหมดแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้เมียของแกนี่พี่สาวของพี่นี่ แกไม่ชอบเสียงดังค่ะทุกคน เวลาเขามาเชียร์ไก่อะ มันก็จะเสียงดังโหวกเวกโวยวายเนาะ พี่สาวพี่ก็จะไม่ชอบค่ะ เอฟ ซี พี่สาวพี่จะชอบเงียบๆ แล้วก็ถ้าอยากจะตีไก่ก็ไปตีที่อื่น อย่ามาตีตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วแกก็เลยต้องปิดฟาร์มค่ะทุกคน แต่แกก็ยังขายไอ้โต้ง และแกก็ทำซุ้มไก่ขายนะคะ เอฟ ซี เมื่อก่อนนี้นะ นี่แกก็จะทยอยขายซุ้มไก่ออกค่ะ เพราะว่าเมียแกไม่เห็นด้วยค่ะ ตอนแรกเมียก็เห็นด้วยหรอกว่าเห็นเลี้ยงไก่เนาะ เอาแล้วเอาไปตีที่อื่น แต่ว่ามีแต่คนอยากจะมาตีไก่ที่นี่ค่ะ เพราะว่านั่นมาแล้วค่ะทุกคน มาจากเกี่ยวหญ้าค่ะทุกคน พี่สาวพี่กับพี่เขยเนาะ เอาหญ้ามาให้วัวค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย